ช่วงนี้เป็น หมายที่ว่าเด็ดมากเลยครับผม วางผลได้เลยแหละถ้าเห็นช่องน้ำนี่ จึงมีอาการครับ นี่ครับผม แต่แรกรอบกลางคืนมาแล้วครับรอบแรกครับพี่น้องคันข้างหน้าครับ ขู่ทัดกันมาจากคันเมื่อกี้ครับ แต่ว่าคันนี้ยังเหยื่ออยู่ครับผม คันนี้มาเห็นดึงยุบยุบยุบปลาอะไรครับ ดึงก็เบา สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมใช้ไฉไลสายลุย อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับพี่น้องมาหาสายเบ็ดอีกคือเก่าครับผม เดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายครับผมนี่นะครับพี่น้อง สภาพหมายของเรา ฝั่งนี้ก็เป็นเหมืองเล็กๆครับลอยเขาปล่อยน้ำลงมาจากข้างบนนู่นครับ ตรงป่าป่าขาวๆนู่นครับเป็นสระหมู่บ้าน นี่ก็ลอยน้ำท่วมไปหลายรอบแล้วพี่น้องเขาปล่อยแห้งมาหมดครับนี่พวกช่อง ข้างบนนู่นก็ไม่มีน้ำแล้วครับปล่อยแห้งมาหมดแล้ว ก็จะมีอยู่ตรงป่าเขาเขียวๆนี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ แต่ว่าฝั่งนู้นมันรู้จะมีไหมพี่น้องผมก็ยังไม่ได้เดินดูเลยครับผมกับผมมาถึงนี่เลยผมกับผมมาครั้งแรกเลยครับหมายนี่ เดี๋ยวจะลองใส่ไปดูพี่น้องหา น้ำใส่ตามมุมน้อยก็จะใส่ไปแล้วครับเพราะว่ามันมีที่ใส่แล้ว เหยื่อฮวกเหมือนเดิมครับฮวกเหลือจาก คลิปก่อนครับผม ซื้อมาครั้งมาหลายวันเลยพี่น้องซื้อมาหลายโหดครับ ตอนแรกว่าจะมาแบ่งพี่พี่เขาก็ เอาไปนิดเดียวครับก็เลย ไว้ดักของเจ้าของ เบ็ดสี่สิบกว่าคันเช่นเคยครับ ขอเบอร์สาม มาตาดครับตากุญแจ เอาลุยเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา กะคงไม่ได้ถ่ายกันตอนใส่ชมนะครับผม จิตใส่หัวกับเกาหางคือเก่าครับ ใส่ ลงไปใต้ผิวน้ำหนึ่งข้อนิ้วครับผม จมลงไปในน้ำหนึ่งข้อนิ้ว หรือก็แล้วแต่ท่านที่ท่านชอบครับผมแล้วแต่คนชอบเลย เสมอผิวน้ำก็ได้ครับแต่ว่าสำหรับผมก็ หนึ่งข้อนิ้วครับผมพอให้อยู่ฮวกดินได้ <coughs> แต่ขออนุญาตใส่นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ บรรยากาศยามพบค่ำครับพี่น้อง นี่ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับผมขั้นสุดท้าย อยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับเชือกมัดไว้นี่ ใส่ลงไปนู่นแล้วพี่น้อง ปากกกตาลนะครับมันมีน้ำนะครับ น้ำไม่อยู่แค่เบ่งต้นสะเดานั่นแหละครับนะ ตรงนิ้วผมนั่นแหละครับขึ้นมานี่ แต่ผมก็ใส่ขึ้นมาจากตรง ตรงมุมนั่นแหละครับ แล้วก็เลาะๆมานี่ครับ มายุ่มไว้ตรงนี้ มีน้ำอยู่แค่แถวนี้ครับพี่น้อง ใส่ลงมาจากนู่นครับทิวป่าอยู่คาตรงกระท่อมนู่นเลยครับใส่มานี่ ออกไปตรงกกสะเดานะแล้วก็ มานี่ครับ ฝากกกตาลนะดักไว้สามสี่คันครับมีน้ำอยู่บิ่งเดียว ก็เรามาลุ้นกันครับพี่น้องจะมีปลาไหมครับ ผมก็เหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจนะครับเห็นหมายแล้ววันนี้ มีกระท่อมน้อยไว้นางเล่นนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยมีครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีเหลือเกินครับช่วงค่ำนี่ อ่ะ ยังไงค่อยมาลุ้นมาชมกันครับ เรามายามว่าจะมีแต่มีตัวมีความหมายให้พี่น้องได้รับชมไหมครับผม ตะวันก็จะใกล้จะรับย้อนใหม่แล้วครับผม เดี๋ยวขอตัวเข้าบ้านครับผม ก็จะเดินมองมองเบ็ดอยู่ครับเราก็จะเข้าบ้าน ยังไงก็รอมาลุ้นมาชมกันรอบมาดูมายามครับ ครับพี่น้องเดินกลับมาครับ เจอคันนี้ครับ อะไรครับดึงซี่อ่อนๆดึงซี่ค่อยๆครับปลาอะไรครับ โอ้ ดูตัวปลาดู เอา หลบเดินกลับมาครับ แต่คันสุดท้ายตรงนู้นนะพี่น้องตรงนี้เป็นใน เส้นผ่ากลางครับ ผมก็วนไปนู่นวนมานี่คืนครับแต่ว่าคันสุดท้ายตรงนี้ ผมเลยเดินผ่ากลางมาตรงนี้ครับ เห็นเต็มแรกครับผมใส่ ตัวมะปลาตำน้ำพริกได้อยู่ครับผม พอได้ผสมครับพี่น้อง แต้มแรกขออนุญาตเก็บกันครับผม มันหมานครับแต้มแรกมาแล้วครับ ครับพี่น้องเดินกลับมาถึงขั้นแรกครับ น้ำที่ขุ่นๆครับนี่ครับเชือกมัดไว้ขั้นแรก โอ้โห ฝาใส่เดียวกันเปียบ แต้มที่สองครับผม ใส่เดียวกันก็แต้มแรกเลยครับ อ้าวพอได้อยู่ครับผมเก็บไว้ก่อนครับ พอได้ปลดครับผม นี่ครับพี่น้อง ข้างฝั่งข้างบนครับ เขาปล่อยน้ำลงไปหมดครับนู่นเราได้อยู่ข้างใต้นะครับ ตรงกระท่อมกกตาลลงไปนู่นครับ น้ำมาเร็วครับ ถ้ามาช่วงเขาเขาเขายาวแล้วโอ้พี่น้อง ถ้าเขาปิดน้ำไว้นะท่านนี้ครับ อย่างสวยเลยแหละครับแต่เสียดายมัน น้ำเขาเอาไม่ได้ครับปีนี้เขาต้องปล่อยเพราะเขายังไม่วานครับในเจ้านี่ นู่นแถวบนนู่นเป็นของลุงผมลุงผมเดินอยู่ แกกับวานไปก็เจอน้ำท่วมสองสามรอบเหมือนกันครับ ลุน้ำลงไปหมดนู่นไปตามคลองเหมืองหน่อยๆที่ถ่ายให้ชมหน่อยครับ ตรงเป็นคันแรกแล้วนั่นแหละ เสียดายปีนี้มันเอาน้ำไว้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเขายังไม่ได้หวาน ครับพี่น้อง สองทุ่มแล้วครับผม พาไปดูไปจักรอบครับ มาลุ้นกันว่าจะมีความหมายนะพี่น้อง มาคำเก็บไปสองแต้มครับผมยอบรอบเดินกลับ ไปลุ้นกันครับผม ครับพี่น้อง ดูเบ็ดมาก็ได้หลายคันพอสมควรครับ มาเห็นคันนี้ครับผม เป็นร่องน้ำครับ ช่วงนี้เป็น หมายที่ว่าเด็ดมากเลยครับผม วางผลได้เลยแหละถ้าเห็นช่องน้ำนี่ จึงมีอาการครับ นี่ครับผม แต้มแรกรอบกลางคืนมาแล้วครับรอบแรก แต้มแรกรอบยามรอบแรกครับผม อ่ะเก็บครับผม ใส่กับพ่อได้อยู่พี่น้อง ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผมกลางๆครับ เก็บครับผม ครับคันนี้ครับผม เห็นนิ่งๆครับแต่ว่าปลายคันที่เปียกพี่น้องเห็นอะไรใต้น้ำไหมครับนะ ปลายคันที่เปียกน้ำน้อยหนึ่งครับ มีแต่ใส่นี่แหละปลาเขานี่ ใส่กำลังซนนี่ครับ ใส่ตัวละตัวละขีด <laughs> อ่ะเก็บครับผม คันนี้เบ็ดเสียงเอียงครับพี่น้อง อยู่ไหมครับ ไม่อยู่แล้ววะนี่ ไปแล้วครับไปเบ็ดเปียกน้ำใหม่ๆเลยครับ แต่ว่าไม่อยู่ครับผม มีดึงแม่เบิ่งแต่ห่างๆครับ เราพอได้รุ่นพี่น้อง ครับพี่น้องข้างหน้านี่ครับ <coughs> จะมีดึงครับผม ปากน้ำไหลแล้วครับช่องน้ำไหลอยู่นู่นครับ แต่ว่าฝั่งนู้นอยู่เฉยๆครับ คัน คันนี้ยังมีดึงครับ โอ้ นี่ ก็สวยอยู่ครับผมไม่ขี้เละแล้วครับผม ใส่รุ่นขี้เป็ดขี้ไก่นี่เลยพี่น้องโอ้โหขี้เป็ดขี้เป็ดไก่ไข่เป็ดไข่ไก่นี่เลยครับผม แต่งามมันครับตัวนี้ใหญ่กว่าสองตัวนี่หน่อยครับ เอา เก็บกับผมให้หนึ่งแต้มแล้ว เบ็ดกับไก่จะหมดแล้วครับพี่น้องแล้วอยู่ ประมาณห้าหกคันครับ ป๋าไม่บูเหมือนเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าก็ดีกว่า คลิปที่ไป กินข้าวทงนอนคืนนะครับไหวนั่นเงียบจริงๆครับผม อันนี้ยังพอมีเหตุปลดบ้างครับยังพอมีให้ลุ่นเรื่อยๆครับพี่น้องคันข้างหน้าครับ ขู่ทัดกันมาจากคันเมื่อกี้ครับ แต่ว่าคันนี้ยังเหยื่ออยู่ครับผม คันนี้มาเห็นดึงยุบยุบยุบปลาอะไรครับ ดึงเบาๆดึงเบาๆแบบนี้ โอ้ รุดพอดีเลยพี่น้องเลย รุดบนฝั่งพอดีครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับตัวเขานี่ เอาเอาหมดเลยพี่น้อง มาได้ปลาเราทำไงล่ะ ตัวนี้กับปลาเหมือนกันนะผม เก็บครับ ครับพี่น้องมาดูคู่นี้ครับ อันนี้เหยื่อมดครับผม แต่ว่าข้างหน้าครับ คันนี้มันมีอาการ นั่นครับนั่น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  โอ้ปลาทำไมมันซีถลอกถลอกพี่น้อง ปูมันหนีมันบ่หรือว่างูครับ นะครับเก็ตซีถลอกถลอก พันยังไงนั่น ไหน พันยังไง ไปเขาอย่างนี้ แล้วเขาก็ลัดไม้เราพี่น้อง ขัดมันแล้วครับ โดนรอยอะไรกัดพี่น้องเก็ตถลอกครับ รอยงูกลืนบ่รอยรอยปูนี่ น้ำมันตื้นครับ มันรอยโดนอะไรกลืนเลยครับ เนี่ยหางมันลอยโดนอะไรกลืนใหม่ๆเลยไม่ใช่ปูขนีบหรอกครับ โดนพวกกันนี่ โดนพวกกันขนีไอ้เขมือบหางนี่ อ้าวเก็บครับผม พอได้อยู่ครับ นี่ผมจะไปย้ายย้ายเบ็ดทางไต่มันมาขึ้นมาทางบนนี่มาน้ำสามสี่คันข้างบน มันดักมาแถวนี้ครับ <coughs> เดี๋ยวเราดูเชิงครับผม เราดูไปเซ็ตจะไปใหญ่หมูทางใต้ๆที่ไม่ค่อยมีน้ำนะขึ้นมาครับ ครับพี่น้องนี่เราก็ดูเบสมาเสร็จแล้วครับ นี่มาถึงขั้นแรกจุดเริ่มต้นของเราแล้วเดินกลับมาเมื่อกี้นี่ ปลานี่เราก็ได้ ได้ปลาห้าแต้มครับพี่น้อง เป็นปลาช่อนล้วนๆนะครับอันนี้ ก็ใส่กับพอแกงอยู่พี่น้องกำลังต้มกำลังแกงนะครับใส่ทำนี่ กำลังต้มปลาตามน้ำพริกอร่อยเลยครับ อ่ะค่ำคืนนี้ก็มีผลงานให้ดูเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง หาแต้มครับผม อย่างไรก็คอยมา ลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับรอบเช้า วันนี้คงจะมาดูแค่รอบเดียวนี่แหละครับไว้ลุ้นรอบเช้าเลยดีกว่า เพราะว่าไม่อยากจะเดินกวนนะครับเหมือน มันจะ ไม่ค่อย บูเท่าไหร่ครับหมาย เงียบครับไม่ค่อยมีปลาตีน้ำเลย ไอ้ที่ว่าจะย้ายมาจากทางใต้ขึ้นไปฝั่งคันสุดท้ายนู่นก็ ไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินไปย้ายดอกพี่น้อง ลาครับพี่คานเดินไปเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเข้าบ้านกินข้าวพักผ่อนอาบน้ำนอนดีกว่าครับพี่น้องพบกันรอบใหม่รอบเช้าครับผม คืนนี้กับฟันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับผม พบกันใหม่รอบเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ที่สี่กว่าๆแล้วครับผมได้เวลา มาเก็บกูเบ็ดของเราแล้วครับ ยังไงเนาะรอบเช้า โอ้น้ำก็ยังไหลมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง รู้จักแห้งจักที่แล้วครับ เออ อันแรกก็อย่าหายแล้วครับผม อ่ะ เราขออนุญาตกูเบ็ดครับมีแต่ไม่ตัวยังไงเราถ่ายรับชมครับ กูเมื่อไร ห้าหกคันครับ คันนี้เหมือนจะมีอาการครับพี่น้อง เห็นแล้วครับขาวๆใต้น้ำนะครับเรียบร้อยแล้วครับผม ตุยเย่นะครับ เอา เก็บครับผมแต้มแรกรอบเช้า เรียบร้อยดีครับ พี่น้องทัดกันมาอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เหยื่อหายครับผม คันนี้เห็นมันเห็นดึงหยุบหยับหยับครับ โอ้เห็นหัวแล้วนะ ดำๆนะครับ ใส่เก่าใส่เดิมเนี่ยครับผมป๋ามันจะรุนนี้เลยครับมานี่หมายนี่ พอได้ปลดครับผม ครับพี่น้องคันนี้ครับ ร้อยสายไปลงๆครับ ปลาขาวแหลกเป็นเบื้องเลยครับผม หน้าขาวหังครับนี่ โอ้เกือบถอน ใส่เขา เอา พอได้เก็บอยู่ครับผม ก็ ไม่ใหญ่มากครับแต่ก็งามอยู่ครับผม อ่ะเก็บครับผม ครับพี่น้อง เห็นตาแดงๆครับผม ตาแดงใต้น้ำนะครับ เออ เหลืองหุยๆครับผม ดุกอินครับ ดุกอินดุกนานั่นแหละครับผม ใส่ก็ไม่ใหญ่เท่าไรแล้วครับ กำลังดีครับผม นี่ครับ เก็บครับผม พี่น้องคันข้างหน้าครับ ปลาขาวสีมุนๆครับผม ฝั่งนู้นยังอยู่ดีครับ นี่ผมใส่ไปตรงนี้ใส่ไปลงๆนี่ ดึงปลายเบ็ดมันนี่ครับ อี ตัวเขาพี่น้อง รุ่นนี้ก็ซ้ำตะปลาเขาเล็กเลย มีแต่รุ่นราวเขาเดียวกันนะครับปลาปะนี่ เอาเก็บกับผม ครับพี่น้องนี่เรากับกูเบ็ดมาเสร็จแล้วครับผม เบ็ดสี่สิบกว่าดังครับผม เช้านี้เราก็เก็บมาหกแต้มครับพี่น้อง ปลาช่อนห้าครับปลาดุกหนึ่งแต้ม ก็พอได้กินได้อยู่ครับพี่น้อง อาจจะ ไม่เท่าคลิปที่แล้วครับแต่ว่า ก็พอได้ปลดครับผมไม่เหงาครับ ไม่เหี่ยวก็ถือว่าดีแล้วครับผม ว่าปลาไม้นี่ มีแต่รุ่น ขนาดเดียวกันเลยครับ กำลังกินครับกำลัง ตุนตามน้ำพริกนะครับ ต้มก็แซ่บครับผมแกงละกอก็อร่อย รอบเช้าหกแต้มเมื่อคืนห้าครับแล้วก็รอบยามกลับสอง ก็ ถือว่า พอมีแต่มีตัวให้รับชมอยู่ครับผมคลิปนี้ ยังไงขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชมเช่นเคยครับผม ก็ฝาก ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดติดตามสักหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ครับผมไฉไลสายลุยก็ จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ คลิปหน้าก็จะพาไปทางไหน รอติดตามชมครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วครับได้เวลาทำงานเช่นเคยครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เช่นเคยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ